โอ้ เสียงนกยังฮ้องตุ๊บตุ๊บนะเสียงดังดีนะเสียงดีดี นะครับ เอ้ยสวัสดีสวัสดีครับน้องสวัสดีครับต่อเนื่องต่อเนื่องนะครับต่อเนื่อง บอกว่าสิพาไปย่างเบื้องหลังเขื่อนนะครับพาไปเบื้องหลังเขื่อน เลาะหลังเขื่อนพูดย่างเลาะหลังเขื่อนไป แล้วเบื้องน้ำใต้สปริงเวย์เป็นยังไงแน่นะครับเนาะ เป็นยังไงแน่พี่น้องย่างไว้จะพูดละ พูด ฟัง เรือนพานภูพานเรือนพานคำพุ่นละนะครับย่างกลับมาทางนี้ เพื่อสิเลาะ ไปนะครับ จอดรถไว้ด้านนั้นเขาก็ย่างขึ้นมาแต่ผู้สิไปทางหน้าเขื่อนเขาก็ย่าง ข้ามสะพานนี้ไปนะครับเนาะ นี่ครับบรรยากาศโอ้ดอกนี่ยังเนี่ย สวยงามเลย นะครับ นี่ครับย่างกลับขึ้นมานะครับ ขึ้นมานี่ก็สิย่างต่อ พาพี่น้องชมหลังเขื่อนเนาะ ชมหลังเขื่อนนะครับ ที่จอดรถที่นี่มากมาย จอดรถยนต์ได้สิบกว่าคันบ่นะครับจอดได้หลายคันเนาะ จอดรถขึ้นมาจอดง่ายๆพี่น้อง พี่น้องมากก็บ่ยาก ขึ้นมาก็จอดรถบริเวณนี้เลยนะครับจอดรถ บริเวณนี้นะครับขึ้นมาจอด จอดบริเวณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจอดรถจอดแล้วเขาขึ้นมาถึงคันมานี่นะครับหรือสีเลื่อยไปจอดข้างล่างด้านไหนก็ได้เลยนะครับจอดข้างล่างผมเลยก็ได้นะครับอ่ะบรรยากาศนี่ ไป เบิ่งน้ำเบิ่งเบิ่งกันน้ำไปเด้อช่วงหน้าแล้งสิมาพาไปพามาติดตามอีกทีนึงนะครับ ช่วงหน้าแล้งสิพามาเบิ่งอีกทีนึงว่าน้ำ ถึงเดือนเมษาถึง เมษาพฤษภาถึงฝนสิมาจังสิพามาเบิ่งอีกคือเก่าล่ะนะครับติดตามน้ำนำกันเนาะเนาะ น้ำเขื่อนมูลรัดนี่เป็นจังไดเนาะติดตามนำกันครับ เพราะน้ำเขื่อนมูลรัดนี่บ่ว่าสิเป็นหน้าใด Winya ก็สิมาเกาะติดให้พี่น้องเบิ่ง บ่ว่าสิเป็นน้ำหลากน้ำหลายก็สิพามาเบิ่ง น้ำน้อยก็สิพามาเบิ่ง นะครับมาเกาะติดอยู่นำกันเนาะครับพี่น้องเพราะว่า Winya นี่เป็นคนเขื่อนมูลรัดมันอยู่ไกลเนาะคันอยู่ไกลก็ อยากไปอยู่นะครับเอาไว้มีเวลานะครับเนาะสิพาพี่น้องไปเบิ่งคู่หม่องนะครับเนาะ พี่พี่น้องคอมเมนต์มาก็ได้นะครับ คอมเมนต์ก็มาหา Winya ว่าอยากพาไปเที่ยวหันแน่สินะครับเนาะเบิ่งดู ด้านล่างก็จอดรถได้เบิดเลยครับนะ เป็นหลายสิบคันที่อยู่ด้านล่าง นะครับอยู่ด้านล่างเห็นไหม นะ จอดได้เบิดเลยครับพิมพ์แล้วก็อยู่ตอนที่เขามาอีก นะครับจงโอท็อปนะครับ นี่ บรรยากาศนี่มาด้านนี้ป๊าดเรือสปีดโบ๊ทยังอยู่พุ่น โอ้ยสปีดโบ๊ทแล่นติ้วๆอยู่พุ่นเอ้า คือแล่นไปไกลแท้ อืม นี่ครับบรรยากาศเนาะพาพี่น้องมาเบิ่งสันเขื่อนนำกัน มาถ่ายดูแล้วจะพี่น้องจะเพิ่มเบื่อนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อพี่น้อง คือเฮามาติดตามเกาะติดตามเบิ่งน้ำนำแล้วเกิดว่าพี่น้องอยากอ่า อยากมาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์จังซี่นะครับ อยากรู้เหตุการณ์สถานการณ์อยู่เบื้องหน้าสิเป็นจั่งใดสินะก็ติดตามคลิป Winya พาเที่ยวนี่แหละสิได้ฮู้นะครับว่าน้ำเขื่อนอุบลรัตน์เป็นจั่งใดนอไปกางเต็นท์นอนจักคืนเนี่ยเป็นหยังน้ำอยู่เหนือเขื่อนเป็นจั่งใดนะครับ Winya ว่าน้ำอยู่ระดับนี้บ่ว่าสิเป็นอุทยานน้ำพองบ่ว่าสิเป็นอ่าแหล่งกินแหล่งช็อปอยู่แถวแถวแถวหน้าเขื่อนมาได้เลยครับช่วงนี้นะครับ Winya การันตีว่าสวยงามแท้แน่นอน นั่งกินอาหารชมแม่น้ำสวยๆตะเวนตกดินก็ได้ ตกน้ำก็ได้พี่น้องเนี่ยมองดูเห็นไหมความสวยงามของเนี่ยยามมื้อแลงเห็นไหมมีนักท่องเที่ยวมาเด้มาเรื่อยๆเด้นักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆเรื่อยๆเด้ครับเบิ่งเห็นบ่เนี่ยเห็นบ่ครับนั่นแหละที่ Winya มานี่บ่แม่นหยังเด้อยากให้พี่น้องเห็นบรรยากาศช่วงน้ำหลาย Winya ก็พามาเกาะติดเบิ่งน้ำน้ำมันท่วมหลายปานใดปีที่แล้วนี่ ปีที่แล้วนี่ เห็นว่ากั้นแดงๆครับ พี่น้องมันอ่ะมองมองมองกั้นแดงๆน้ำน้ำปีที่แล้วเนาะบ่ถึงกับเต็มบ่ถึงกับล้นเกินเกินนะครับ เห็นบ่ขีดแดงๆพี่น้องเห็นบ่นั่นแหละขีดแดงๆนะนะครับ เนี่ยนะอยู่ร้อยแปดสิบนี่นะเห็นบ่ร้อยแปดสิบนั่นนะครับนะเห็นไหมนะครับจุดนั่นแหละนะครับขีดแดงๆอยู่อ่ะนี่บรรยากาศคืนโบราณนะครับ เป็นสีโอ้ยแต่เป็นกำลังเริ่มเอาไปเบิ่งใต้เขื่อนบาทพี่น้องเอาไปชมใต้เขื่อนเดี๋ยวก่อนจะไปชมชมใต้เขื่อนเราต้องไปเบิ่งหน้าเขื่อนกันนะหน้าเขื่อนมันเป็นยังไงมาชมนี่ยืนตรงนี้นำนี่นี่นี่หืมนี่เป็นไงบรรยากาศเนาะนี่บรรยากาศของเขื่อนอุบลรัตน์ยามมื้อแลงนะครับโอ้เห็นเห็นเห็นตรงโน้นเห็นหน้าอกแล้วก็ตรงเศียรพระพุทธรูปนะผ้าขาวใหญ่เห็นป่ะพี่น้องโอ้เห็นป่ะโอ้ลืมสังเกตตัวละพี่น้องเบิ่งเห็นป่ะนะพี่น้องเฮายืนอยู่นี่เฮาเสียนเศียรหรือเห็นหน้าอกช่วงอกช่วงหน้าอกเพิ่นขึ้นมานะครับพระพุทธรูปโอ้สาธุสาธุหลวงปู่ขาวเนาะนั่นแหละครับพี่น้องเห็นไหมมาเที่ยวเฮาเสียนอันผู้ทางไกลเดินทางมาไกลก็มาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์ก่อนแล้วก็จังแวะขึ้นไปไหว้ขอพรหลวงพ่อพระขาวเนาะหลวงพ่อใหญ่นั่นเองเนาะนี่บรรยากาศเห็นไหมนี่นะครับน้ำปีนี้ขึ้นอยู่ที่ ขีดแดงๆพี่น้องเห็นบ่ แดงๆจุดแดงๆนั่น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 ล่ะ น้ำอยู่ขีดแดงๆมองร้อยแปดสิบสาม นั่นแหละครับ ร้อยแปดสิบสองนั่นอยู่ข้างล่างนะครับร้อยแปดสิบสามนั่นแหละขีดแดงๆในกันน้ำแดงๆอยู่ ถ้าขึ้นเต็มพิกัดนะครับถ้าน้ำเต็มพิกัด เกินความจุอยู่ที่ร้อยแปดสิบสี่ นะครับที่ร้อยแปดสิบสี่นะครับ สปินวีแต่ละช่อง เอ่อถ้า เอฟ ซี เพิ่นฮู้ว่าช่องสปินเวย์แต่ละช่องนี่ความกว้างอยู่ประมาณจักเมตรครับ ความกว้างเนี่ย ข้อมูลไม่มีนะข้อมูลไม่ทราบจริงๆบ่อยากเว้านะครับเกิดเว้าไปมันสิผิดพลาดนะครับเนาะเอาข้อมูล ไม่ชัวร์เนาะ บ่บอกกันแล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยติดตามเบิ่ง อ่ะไปเบิ่งหลังหลังเขื่อน เบิ่งตรงสปินเวย์ตรงที่น้ำไหลจากจากหลายๆนะพี่น้องไปเบิ่ง อันตรายเด้นี่ พื้นที่หวงห้ามเด้ห้ามเด้อห้ามเด้อ ห้ามลงไปเด้อนี่ ลงไปแล้วป๋อมแปมด้วยไปหั่นโอ้ย ฝุ่นพี่น้อง เนี่ยพี่น้องตอน ตอนคลิปอ่าเขาเจ้าลงหาปลาเนี่ย Winya พาเที่ยวมาถ่าย ให้เบิ่งอยู่บริเวณว่าเฮ้ยปลาพี่น้องเอ้ย นี่ก็บ่มันธรรมดาเด้นี่น้ำมันยังไหลจังซี่ แต่ว่า ทางกฟผเพิ่นบ่อนุญาตให้ให้ประชาชนเข้ามาได้ครับบ่ให้ประชาชนเข้ามาในในนี่ในจับปลาโดยเด็ดขาดเลยครับ เนี่ยนะครับ ไม่ให้จับปลาโดยเด็ดขาดเลยนะ ไม่เข้ามาในนี่เลยเด้ปลายังหลายอยู่นะปลายังหลายอยู่ เพิ่นให้ช่วงที่ว่า ถ้าสปินเวย์มีการระบายน้ำนะครับมีการระบายน้ำ ถ้าระบายน้ำแล้วก็คือถ้าพี่น้องที่ติดตามคลิป Winya เนาะจะได้เห็นว่า อ่า ระบายน้ำช่องใดแน่ก็คือสองช่อง ช่องที่สองกับสองช่องที่สามนะเพิ่นเพิ่นระบายสองช่องน้ำเนาะพี่น้อง ระบายสองช่อง แล้วที่นี่ ช่วงเพิ่นปิดน้ำปิดการระบายน้ำนะครับถ้าน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ขึ้นหลายเขาเจ้าก็ยังระบายอยู่ ถ้าน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ น้อยลงแบบนี้อย่างที่เห็นเขาเจ้าก็หยุดการระบายน้ำเนาะหยุดการระบายน้ำนะครับ นะครับ หยุดหยุดนะครับบ่ให้มีการระบายน้ำ บาดนี้พอหยุดการระบายน้ำ ทางกรมประมงกับการไฟฟ้า และหน่วยงานราชการต่างๆร่วมกันนะครับร่วมกัน นะครับร่วมกันเอ้ยปลาตายพี่น้องเห็นบ่ ปลาตายเนี่ยนะ เห็นบ่ขาวๆปลามันตาย เพราะช่วงช่วงคน ช่วงเจ้ามา อ่ะจับปลามันอาจสิน็อกนะปลาน็อกนะครับตายจมน้ำคนเอาบ่ได้เนาะ นะครับอยู่ในบริเวณนั่นแหละนะ ก็บ่เป็นหยังพี่น้องพอเขื่อนสั่งการปิดน้ำปุ๊บทางกรมประมง ร่วมกับกฟผมาจับปลาในบริเวณนี้ใต้นี่ จับปล่อยลงไปสู่น้ำสู่ถิ่นเดิมก็คือน้ำลำพองนะครับคือเรือลำพอง จับปลาอยู่บ่อนี่ลงปล่อยลงไปเลยเขาเจ้าเฮ็ดดีๆครับจับแล้วก็ตักปล่อยลงไปน้ำคลองลุบๆๆๆลงไปเลย เห็นแล้วหันติดตามคลิป Winya ถ้าอยากเบิ่งก็ติดตามคลิป Winya นะครับ ในในช่วงที่เขาเจ้าจับเนี่ย Winya ลงบ่ได้เพราะว่าเขาเจ้าบ่ให้ประชาชนธรรมดาลงไปนะฮะแต่ Winya ลงไปได้อยู่แต่ Winya บ่กล้าย่างมันมื่นนะเพราะว่า Winya ถ่ายคลิปนะครับลงไปได้นะนี่ก็ถ้าเกิดน้ำบ่หลายเขาเจ้าก็บ่มีการระบายน้ำก็บ่มีการจับปลาถ้าปีใดน้ำหลากน้ำหลายก็มีการจับปลาก็มีการปล่อยปลาคือเก่านะครับเนาะไปนี่นะสปินเบย์นะครับ ช่วงน้ำมากน้ำหลากนะครับเนาะสปินเวย์สิระบายอยู่สามช่องสองช่องนะครับ ช่องที่สองและช่องที่สามนะครับปีนี้ระบายน้ำอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับ ระบายน้ำปีตอนน้ำขึ้นหลายๆนะครับนะนะครับบรรยากาศอืมโอ้นกมันก็มาหากินของเขาเลยเนาะบรรยากาศสวยงามครับพี่น้องเบิ่งดูอ่ะนะกล้องอาจสิบ่ชัดปานใดเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันอาจสิค่ำๆจักหน่อยเนาะค่ำๆแดดก็สินั่นล่ะบรรยากาศก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะครับเนาะบรรยากาศเบ้ยทั้งเหนือเขื่อนบ้านพี่น้องอ่ะมาชมเหนือเขื่อนบ้างบรรยากาศเหนือเขื่อนบ้านนะครับเหนือเขื่อนบ้างเนาะโอ้ครับนี่ครับอ่ะภาพพี่น้องโอ้โครงการโครงการที่มองเห็นอยู่ตอนนี้เป็นโครงการอ่าการโซลาร์เซลล์นะแผงโซลาร์เซลล์ลอยน้ำนะครับ โครงการเขาจะเฮ็ดนะครับ วันอ่าวันที่เปิดงานอยู่โคกหนองนานะครับนายอำเภอเพิ่นได้กล่าวเรื่องราวของเขื่อนอุบลรัตน์อยู่นะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีอย่างหลายแนวครับเขื่อนอุบลรัตน์สิมีการสนับสนุนต่างๆนะครับบ่ว่าสิเป็นแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ในเขตเขื่อนอุบลรัตน์นะครับบ่ว่าสิเป็นระบบโซลาร์เซลล์ลอยน้ำนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ โครงการของเขื่อนอุบลรัตน์นะครับสิมีโครงการเฮ็ดนี่นะครับ เดี๋ยวถ้าเพิ่นเริ่มมื้อใดจั่งใดก็ Winya พาเที่ยวสิพามาเบิ่งเนาะว่าแผงโซลาร์เซลล์เขาเจ้าสิตั้งแบบใดสิเป็นรูปแบบใดบินโดรนขึ้นไปสูงๆนี่ชมสวยงามขนาดใดนะครับเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจับภาพงามพี่น้องเบิ่งซูมไกลๆเบิ่งกันนะนะ มันอาจสิบ่ได้ไกลปานใดเนาะพี่น้องเนาะ กล้อง Winya เป็นมือถือซื่อๆเนาะถ่ายอาจสิซูมได้ได้ประมาณนี้นะครับเนาะ นี่บรรยากาศ อืม ทางนั้นเป็นอำเภอ ภูเวียงนะครับ ที่แนมเห็นอยู่ตะเวนส่องๆอยู่อำเภอภู ภูเวียงหนองเรือภูเวียงหนองหนองเรือแล้วก็ภูเวียง นะครับนี่นี่ นี่ครับ นี่หนองเรือ อันนี้ชุมแพนะครับมาตั้งนี้เป็นอำเภอชุมแพนะเนี่ย นะครับ นี่ นะครับบรรยากาศดีครับเด้อเอ้ยเนาะ ถ้าพี่น้องอยากเบิ่ง ถ้าพี่น้องอยากเบิ่งตะเวนตกดินก็มาได้นะครับยามมื้อแลงเนาะ เขาจะเปิดฮอดทุ่มหนึ่งพุ่นนี้นะครับ นะครับทุ่มหนึ่งจึงปิดนะครับรู้สึกว่าทุ่มหรือหกโมงอ่ะ ผมบ่แน่ใจเนาะ ประมาณทุ่มหนึ่งจึง คนยังสิออกจากนี้ได้นะครับก็เขาเจ้าสิออกได้ให้ให้ออกได้นะครับเนาะ จังสิปิดบ่ให้คนเข้านะครับประมาณทุ่มหนึ่งเนาะ แต่คนอยู่ในนี่ออกได้นะครับนะต้องมีบัตรผ่านนะครับเด้อต้องมีบัตรผ่านเนาะ ต้องมีบัตรผ่านนี่ บรรยากาศนะครับนะ นี่ ของเขื่อนอุบลรัตน์เด้อพี่น้องบรรยากาศของเขื่อนอุบลรัตน์เนาะ นี่ โอ้ <laughs> เอาซูมมึงบ่ได้พี่น้อง ครับโอ้ยผมมาข้างหน้าก็งามข้างหลังก็งามแหม พี่น้องเอ้ย เนี่ย เอ้า เสียงน้ำไหลใส่ อืม เสียงน้ำไหลนะครับ ดู โอ้ยบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศ อืม บรรยากาศอ่ะ อืม นี่ครับสปีดเวย์ช่องนี้นะครับ นี่หนึ่งช่องนะแต่ละ ช่องที่ นู่น อีกช่องหนึ่งเนาะ นะครับสี่ช่องเขาจะเปิดแค่สองช่องช่องที่สองกับช่องที่สามเนาะ ตอนระบายเนาะ Winya Winya พาเที่ยวก็สิพยายามเกาะติดบ่ว่าน้ำเขื่อนอุบลรัตน์สิน้อยสิหลาย นะครับหรือ สิเป็นรูปแบบไหนก็สิพยายามมาเกาะติดให้พี่น้องเบิ่งแต่ตอนนี้เห็นแล้วว่าปลาโอ้ยพี่น้อง ปลามันอยู่ใต้ใต้เขื่อนนะฮะปลามันขึ้นมา ปลามันปีนขึ้นมานะครับ อืม เนาะ มีกล้องหลายตัวเลยครับกล้อง เห็นไหมครับกล้อง กล้องอยู่ทุกจุดนะครับ กล้องหลายตัวนะอยู่ที่เขื่อนอุบลรัตน์นี่กล้องมี กล้องวงจรปิดมีหนึ่ง นะครับ อยู่ด้านบนนี่อีกสองสามตัวเด้อกล้องกล้องพี่น้องก็จังใดก็ถ้าผู้ใดคิดว่าสิมาลงจับปลาลงมาขโมยปลาน้ำนี่ ห้ามเด็ดขาดนะโดนจับ ปรับจับปรับด้วยนะครับพี่น้องเนาะอย่าลิไปหาอยู่หากินน้ำอื่นหนึ่งก่อนนะครับพี่น้องเนาะ ครับเอาพายางเบิ่งข้างเทิงบ้างข้างหลังบ้างเนาะ นี่นะครับชมบรรยากาศเขื่อนอุบลรัตน์อยู่บ่เศร้า อย่าว่ากันเป็นยังยังทายจะเขื่อนอุบลรัตน์แท้เพราะว่า มันอยู่ไกลนะครับ Winya ก็มีเวลาได้แวะออกมานะครับ นะครับเนี่ยบรรยากาศ เอ้ยเสียงน้ำไหล หึ เสียงหยัง หึ นี่ นี่ โอ้ เสียงดังจังไดเนาะ เสียงหยังพี่น้องคือ ไหนล่ะ โอ้ นี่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  น้ำน้ำ น้ำมันซึมลงตรงนี้นะครับ น้ำมันซึมลงตรงช่อง อาซี ตรงยางนะครับยางที่กัน กันน้ำซึมน้ำหยังรั่วหรือจังซี่ก็ได้นะครับอาจจะชำรุดจังซี่เนาะ นี่แหละครับสภาพเขื่อนอุบลรัตน์จะเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่น้องเนาะ มันยางย่างแรงบ่ายๆ <coughs> มันจะบ่ฮ้อน หันผู้ใดสิมาเที่ยวค้างคืนก็ได้ครับที่พักมากมายเลยบ่ว่าสิเป็นรีสอร์ทโรงแรมต่างๆเนาะ ที่พักมากมายแถวเขื่อนอุบลรัตน์ไปนั่งกินอาหาร กินปลา น้ำพองกินปลาเขื่อนแซ่บๆนะพูดพี่น้อง เงาอาลาขึ้นภูเขาสิขึ้นไปทั้ง ศาลาตรงโน้นไปไหว้พระ สวยๆอยู่พุ่นก็ได้นะครับเนาะ บริเวณเบิ่งดู มาเบิ่งนะครับขอเรียนเชิญนะครับเนาะขอเรียนเชิญพี่น้องประชาชน ทุกที่ทุกถิ่นนะครับทั่วเทศประเทศเมืองไทยนะครับทั่วประเทศไทยเฮาล่ะ ถ้าอยากมาลองมาเที่ยวขอนแก่นหันมามีโอกาสได้มาขอนแก่นก็ลองมาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์ดูนะครับ ออกจากเขื่อนอุบลรัตน์มา ห้าสิบกิโลเมตรนะครับ ออกจากตัวเขื่อน ขอนแก่นมุ่งหน้ามาเขื่อนอุบลรัตน์ ห้าสิบกิโลเมตร วิ่งถนนมิตรภาพด้วยครับเด้อแล่นถนนมิตรภาพ หมายเลขสองหมายเลขทางหลวงหมายเลขสิบสองวิ่งมาที่อ่างอุดรทางอุดรธานีนั่นนะแล่นขึ้นมาเลยนะครับวิ่งขึ้นมาเลย อาลาดอาลาดมาถึงยังไม่ถึงอำเภอน้ำพองนะครับ ถึงแยกไฟแดงเข้าเขื่อนอุบลรัตน์ให้แยกซ้ายเข้ามาเลยนะครับแล่นเข้ามา จากไฟแดงถึงเขื่อนอุบลรัตน์ยี่สิบสี่กิโลเมตร ถึงอ้อยจอยด้วยพี่น้องก็มาเที่ยวชมกันได้นะครับไม่ไกลอย่างที่คิดนะครับ นี่ นะครับ สวยงามบรรยากาศแบบนี้นะอยากให้พี่น้องเห็น ก็เลยมาเก็บภาพให้เบิ้งนะครับเนาะ นี่แหละครับ มาเก็บภาพที่เขื่อนอุบลรัตน์ให้พี่น้องชมนะครับ อย่าเบื่อเด้ออย่าเพิ่มเบื่อเด้อครับอย่าเพิ่มเบื่อนะครับ <coughs> อย่าเพิ่มเบื่อ ครับ Winya พาเที่ยวคนนี้จะพาพี่น้องไปเที่ยวทุกหม่องทุกบ่อนที่สิพาพี่น้องไปครับมีเวลานะครับนะตอนนี้ก็ยังสิลงเฮ็ดนาเทิงสิเสียหญ้ามันพี่น้องหญ้ามันก็บ่ทันได้เสียเทิงเจ้าของก็บ่สบายแหน่เทิงผู้บ้านก็บ่สบายนำนะครับเนาะโอ้เนาะครับยากหลายแนวแนวผู้เฒ่าเฮ็ดงานเนาะเฒ่าแล้วเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยนะครับเฮ็ดจั่งใดได้บ่มีคนเฮ็ดเนาะครับเนาะบ่มีคนมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนามีแต่ผู้เฒ่าเฮ็ดผู้เฒ่าก็ออดๆแอดๆนะครับผู้เฒ่าก็เฮ็ดงานบ่ไหวเฮ็ดแหน่ก็เมื่อยนะครับก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้กันเนาะ <coughs> Winya พาเที่ยวกันมีโอกาสได้ขับรถไปพาพี่น้องไปเที่ยวก็สิไปไปเที่ยวเมืองใดสิเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งอยู่พอปานนั้นล่ะเนาะว่ากันพี่น้องนี่บรรยากาศของเขื่อนอุบลรัตน์เนาะเก็บมาฝากพี่น้องสุขุสุขคนนั่นแหละให้ได้เบิ่งนำกันเนาะบรรยากาศแบบนี้ <coughs> นะครับถึงว่ามันมันสิบ่งามเลิศเลอเพอร์เฟกต์หรอกแต่ว่ามันก็ชมแล้วก็ได้บรรยากาศนะครับได้เห็นน้ำหลายๆแล้วเขื่อนแบบนี้จังซี่คือกันน้ำได้มากมายขนาดนี้พี่น้องลองคิดเบิ่งเอาแม่นบ่น้ำเขื่อนเล็กๆอย่างเงี้ยแค่เนี้ยคือทำไมคือเก็บน้ำได้หลายแท้ปลายน้ำมาอยู่พูนเบิ่งพี่น้องปลายน้ำอยู่พูนน่ะเขตเมืองเลยพุ่นได้น้ำมาจากพุ่นนี่ครับไม่ใช่ใกล้ๆเด้นี่เบิ่งดูนะครับนักท่องเที่ยวเห็นปะพี่น้องสังเกตปะค่ำๆมานักท่องเที่ยวนี่เพียบภาพเห็นปะโอ้ยุงใหญ่ยังมาหลายที่พี่น้องเพียนะครับเอาสั่นละพี่น้อง Winya พาเที่ยวกับพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งบรรยากาศที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับบนสันเขื่อนอุบลรัตน์นะครับให้พี่น้องเบิ่งนะครับมีโอกาสก็ไปนะครับโอ้ยยุงง่ายอย่างไรนะครับอ่ะบ่ว่ากันพี่น้องคลิปนี้ทั้งมีประโยชน์มีความรู้ได้ความรู้เด้อสนุกสนานอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ เอฟ ซี ใหม่ๆมากดกระดิ่งกริ๊งๆแจ้งเตือนหน่อยนะครับเด้อนะครับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์กดกระดิ่งกิ้งๆให้ทุกคนกดไลค์ให้เด้อกดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยเด้อคลิปนี้กล่าวว่าสวัสดีครับพี่น้องนะครับ